เจอหาญมีความหนักใจ ตกใจอะไรไหมเพราะว่าหาญเขาเป็นรุ่นพี่แล้วก็กระดูกเขากึกด้วย
ครับผมก็ ตอนที่รู้ตัวว่าได้ชกกับพี่หาญก็แอบตกใจนิดหน่อยครับผมเพราะว่าพี่หาญแกก็เป็นมวยเก่าครับผม เป็นมวย ตัว หน้าตอนที่แกชกคู่เอกผม ยังอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้เลยครับผม
ยังต่อยมวยหรือเปล่าเนาะ
ใช่
อาจยังไม่ต่อยหรอกช่วงนั้นช่วงเขาเป็น ดาวดัง
ครับ
ตอนนี้ก็ ขึ้นมาถึงพี่เขาแล้ว
ตอนนี้ก็ ต้อง ถ้าอยากเดินสายนี้ครับผมก็ต้อง วัดต้อง ข้ามไปให้ได้ครับผม
แล้วหาญนี่เป็นมวยสไตล์คือชอบโยบเชือก เป็นไงเราชอบไหมสไตล์นี้
ถ้าว่าชอบไหมก็ ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ครับเพราะ ชอบ เอาใจคนดูมากกว่าครับชอบมันๆชอบแลกกันมากกว่าครับ
บอกให้พี่เขาออกมาแลกกันทีหน่อย
อยากให้ไม่หนีมากดีกว่าครับผมไม่หนีมากจนเกินไปครับผมเดี๋ยว FC เดี๋ยวคนดูเขาจะ ไม่ชอบเอา
ให้แลกกันให้สนุกเลย
ครับผม
หยุดไป ฮึบ แม่นๆนี่เลย
เกาะเต่าเพชรสำนึก ซ้อมหนักซ้อมโหด ขึ้นไปบนเวที ก็ต้องโหดแบบนี้แหละครับ สไตล์คนเหล็ก
ผมก็ อยากฝากแฟนมวยฝาก FC ทุกคนครับผม ช่วยเชียร์ช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยครับผม ไฟนี้ผมตั้งใจไปขึ้นชั้นครับผม
ไม่กลัวพี่เขานะ
ไม่กลัวครับขึ้นไปบนเวทีมัวแต่กลัวก็เจ็บครับผม
ครับ ขอให้โชคดีครับ วันอาทิตย์ที่ 21 มกราคมนี้เปิดช่อง7สีดูครับ เกาะเต่ามีเซอร์ไพรส์ครับขอให้โชคดีครับ